วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา อนุสรณ์ เจ็ดสิบ ปีเทศบาล ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ยกฉลององค์พระประธาน พระพุทธมหาบารมีศรีโกศล ประดิษฐาน ณ หอพระ โดยมีนายชัชวาล วงศ์จร รองนายกเทศมนตรี เป็นประธาน พร้อมด้วยนายปรีชา มิตรสูงเนิน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และนายประสิทธิ์ เทศสูงเนิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษา ร่วมพิธีบริเวณใต้อาคารเรียน
เราจะไปเดิน เวียนเทียนใช่ไหมฮะวันนี้นะครับที่วัดทับกระดาน ห้าสิบคน หลายคน ตั้งใจที่จะนั่งสมาธิ มัน มันยากอ่ะการที่อยู่กับตัวเองมันยากมาก นะเพราะ
พุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทสามิ
ทุติยัมปิพุทธัง สรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิทินนาทานา เวระมณีสิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาทุกังนะโมโอมะกาติตา นุภา นวิหะมิโหมิเตชะวะ โพธิยามูเร
หันหน้ามาทางนี้ลูกหันมองได้ลูกหันมามองได้หันมามองได้
สักยะ นังนันทิวันทโน เอวังตวังวิช
มองไหม
โยโหหิชยมันชยมังคะเล
ยกมือใส่ศีรษะลูกยกมือใส่ศีรษะลูกวางใส่ศีรษะ
อปราชิต ปัลลังเกสี ทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโต ปัมโมทติสุนัง
ตุปัจจัยที่หนูร่วมทำบุญมากันอยู่ในซองนี้ครับ สาธุดีมากลูกได้ยินเสียง
ติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุปนาราโสยถามณิโชติ
นัง วิวัต
โนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชาตันสุโหติตังสุขโนสุมโหโตนังกายกรรมังวาจากรรมัง
Korat Sport News.
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม และติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเกิดพลังและกำลังใจที่ดีต่อกันฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ แค่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปครับ